สวัสดีครับเต้ครับ กลับมาเจอกันกับทวงคืนเสื้อผ้าเก่า อี พี ที่สี่ครับ ซึ่ง อี พี ที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการครบ หนึ่งเดือนพอดี ตั้งแต่การที่เรา ทำภารกิจลดน้ำหนัก ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบเอ็ด มกราคม คือเราก็จะมาสรุปนะว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยเนาะ เราชั่งน้ำหนักได้ แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า เดี๋ยวเราจะขึ้นรูป แล้วก็เราก็พยายามลดน้ำหนักเนาะ จนกระทั่งวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ก็คือครบ สามสิบเอ็ด วัน หนึ่งเดือนพอดี เรามาชั่งน้ำหนักทีได้ แปดสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ คือลดลงมาเกือบสามโล สองจุดเก้าห้า โล ซึ่งถือว่า เป็นตัวเลขที่น่าพอใจมาก ในหนึ่งเดือนลดได้เกือบสามโลเนาะ แล้วเรามีเวลาหกเดือน เป้าหมายเราคือสิบห้าโลใช่ป่ะ เราก็ยังพอมีเวลาเหลือๆอยู่นะ ทางนี้ทางนั้นเนี่ย เราลดอะ เราไม่ได้ลดแบบลดฮวบนะ บางคนทักเราว่าแบบระวังโยโย่นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เราก็มั่นใจนะว่าการออกกำลังกายหรือว่าการกินของเราอ่ะ มันเป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้แบบลดฮวบฮาบ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้กังวลว่าเราจะโยโย่ เราอีกอย่างหนึ่งเราเคยออกกำลังกายใช่ไหม เรารู้ว่าการที่คนเราจะตัวเล็กลงตัวใหญ่ขึ้น มันเป็นไปได้ มันปกติ อยู่ที่วินัยการกินมากกว่า แล้วก็ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา เราวิ่งไปได้ทั้งหมด เท่าไหร่ ในแอป Garmin มันมีบอกหมดเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอป Garmin โอเคทุกคน เดือนมกราคมเราวิ่งได้ทั้งหมด สี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโล ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะ ถือว่าต้องชมตัวเองเพราะว่าการเริ่มทำอะไรมันยากเสมอนะ เราก็เรารู้สึกว่าวันที่เราเริ่มวิ่งวันแรกอ่ะมันยากจริงๆ แค่วิ่งห้าโลสิบ แค่วิ่งห้านาทีสิบนาทีอ่ะมันก็เหนื่อยมากๆแล้วใช่ไหมแบบถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปแรกเนาะแต่ว่าปัจจุบันอ่ะเราวิ่งได้สามสิบนาทีสี่สิบนาทีต่อเนื่องโดยที่ไม่หยุดพักเลยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งสำหรับการกลับมาวิ่งครั้งนี้ สี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโล และใช้เวลาทั้งหมด เจ็ดชั่วโมงสิบเจ็ด นาที ถือว่าเรา ถือว่าเราก็กลับมาออกกำลังกายได้ดีประมาณหนึ่งนะ ให้เวลาในการ cardio ได้ค่อนข้างเยอะ เจ็ดชั่วโมงสิบเจ็ด นาที แล้วก็เราให้คะแนนวินัยการ cardio ของเราอะ สิบเต็มนะ เพราะว่าเราพยายามไม่ขาดเลยอาทิตย์หนึ่งสี่วัน ถึงแม้สมมุติถ้าวันอังคารไม่ว่างเราก็จะขยับวันจันทร์ ถ้าวันเสาร์ไม่ว่างเราก็ขยับไปเป็นวันอาทิตย์เป็นต้นนะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะในหนึ่งอาทิตย์อะเราให้เวลาในการ cardio สี่วันเลย แล้วก็เวลาในการ weight training ก็แล้วแต่สะดวกเนาะ อาจจะสองวันบ้าง อาทิตย์ละสามวันบ้าง สี่วันบ้าง แล้วแต่เราสะดวกเนาะ แล้วแต่ว่าอาทิตย์นั้นเราจัดสรรเวลาได้มากน้อยขนาดไหน บางครั้งเราก็ติดงานเราก็ไม่ได้สะดวกไปออกออกกำลังกาย บางครั้งเราก็ติดงานเราก็ไม่ได้สะดวกที่จะไปยกเวทเนาะ แต่ว่าเราก็ยังคงที่จะวิ่งตามโปรแกรม Garmin เพื่อให้รักษาการวิ่งให้ต่อเนื่องแล้วก็เป้าหมายในเดือนกุมภาพันธ์เราคิดว่าเราจะก็ยังคงเป้าหมายในเดือนกุมภาพันธ์เราคิดว่าเราก็ยังคงทำแบบนี้ต่อเนื่องนะ ทั้งการคุมอาหาร การยกเวท แล้วก็การ cardio ซึ่งเราก็คาดหวังว่าการ cardio อ่ะตามโปรแกรม Garmin มันควรที่จะเข้มข้นมากขึ้นเนาะ เราก็อาจจะใช้เวลาในการวิ่งนานขึ้น อย่างเช่น เอ่อปกติ ในระหว่างสัปดาห์จะวิ่ง session เล็กๆ ครั้งละ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที ก็อาจจะเป็น เพิ่มเป็นครั้งละ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีเป็นต้น หรือว่า long run อาจจะเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบ นาทีเป็น ห้าสิบ นาที หกสิบ นาทีเป็นต้นแบบนี้นะ อืมแล้วก็การคุมอาหารเราก็ใช้ได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็การยก weight ใช่ไหม ก็ถือเป็นการเสริมในส่วนต่างๆ เราจะวิ่งอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าพอน้ำหนักลดอะตัวเราก็จะเหี่ยว เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องเสริมกล้ามเนื้อให้ มันมีพัฒนาการของกล้ามเนื้อตามไปด้วยเนาะ ทั้ง upper body หรือว่า lower body ใช่ป่ะ ใช่ เป้าหมายเดือนกุมภาพันธ์เราอยากให้น้ำหนักมันต่ำกว่า แปดสิบ ก็ ลดอีกประมาณ สอง โลกว่า ก็น่าจะโอเคนะ คิดว่าประมาณ สอง โล สอง โลครึ่ง น่าจะเป็นตัวเลขที่กำลังดี อืม แต่ก็ไม่รู้ยังไงนะ เพราะว่าจริงๆ สิ้นเดือนเราก็มีแผนจะไปเที่ยวใช่ป่ะ เรารู้สึกว่า เออ วินัยตรงนั้นอาจจะต้อง หายไปหนึ่งสัปดาห์หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงก่อนว่า เออ เราไปเที่ยวแล้วเรายังจะออกกำลังกายได้อยู่ เรายังจะคุมอาหารได้อยู่ไหมใช่ไหม อืม วันนี้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าแบบวันนี้เหนื่อยมาก สัปดาห์นี้เหนื่อยมากๆทุกคน วันนี้แบบ กลับมาเหนื่อยมาก แต่ว่าแบบรู้สึกว่ามีเวลาว่างนิดนึงอยากจะมาอัดคลิปอัปเดต สำหรับหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เผื่อแบบมีใครรออยู่ใช่ไหม เออ ก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ยัง คง ทำได้ต่อไปเรื่อยๆอยู่ อืม ก็ประมาณนี้ทุกคนไม่มีอะไรมาก ก็การออกกำลังกายจริงๆมันดีต่อสุขภาพนะ เรารู้สึกว่าเรากลับมาออกกำลังกายใช่ป่ะ ความฟิตเรามากขึ้นน่ะ จากที่เราวิ่งได้แค่แบบห้านาทีอ่ะ ตอนนี้เราวิ่งได้สี่สิบนาที ห้าสิบนาที ก็ยังได้อยู่เนาะ อืม ทั้งความฟิตของร่างกายแล้วก็กล้ามเนื้อกำลังค่อยๆพัฒนาขึ้นสำหรับเดือนแรก เรา จะทำต่อเนื่องให้ได้ต่อเนื่อง สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน จนสุดท้าย หก เดือน เราอยากจะมาดูพัฒนาการเนาะสำหรับ day one กับ day สุดท้าย ผ่าน หก เดือนไปพัฒนาการจะเป็นยังไง เออ เราอยากรู้ขีดจำกัดตัวเองเหมือนกัน ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ อืม วันนี้แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย